สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมโอทอปเอ็นนี่มาไทยครับ
เอ็ดดี้มวยไทยเป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวการซ้อมไฟต์นี้ครับ
ก็ออกมาดีครับเป็นเดือน
เป็นเดือนไฟต์ล่าสุดแล้วก็ชกไว้ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
วันนั้นนี่เป็นไงบ้างน้อง
ชนะน็อกยกสองแสงอาทิตย์ครับ
อืมแต่ที่หัวสายยิม
ครับ
ถือว่าฟอร์มร้อนแรงดีวันดีคืนเลยสำหรับเรา ไฟต์ที่เจอกับ
พี่เพชรมณีครับ
พอหลักคุณใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าสจรวน
ครับ
เป็นไงบ้างการศึกษาเกมการชกของพี่มาก่อนนะครับ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์ไหนน้อง
พี่เขาเป็นมวย มีทุกอย่าง
มีทุกลูกนะเก๋าเกม
ครับมีศอกครับ
คิดว่าจะ เอาร่างกายบทพี่เขาอยู่ไหมน้อง
อยู่ครับ
คิดว่าจะใช้อาวุธไหนที่ที่จะเป็นทีเด็ดหยุดหยุดพี่เขา
ก็ หมัดกับศอกครับ
มันกระสอบ พี่เพชรมณีนี่มีมีอาวุธไหนบ้างที่ที่น่าจะ
อันตรายก็ศอกครับ
อันตราย น่าจะเป็นศอกนะ
ครับแกศอกดีครับ
อืม เป็นไงประกบมาเจอพี่เพชรมณีรู้สึกไงบ้างครับ
ก็
ก็ถือว่าเป็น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 
ก็ถือว่า
เรื่องที่ดีเพราะว่าถ้าผ่านได้ก็ถือว่าเราก็ถือว่าติดลมบนเลย
ผ่าน ใช่ครับ
กี่ไฟต์แล้วน้องไม่แพ้ใคร
สิบหกไฟครับ
สิบหกไฟต์ โอทอปนี่อายุเท่าไหร่น้องปีนี้
สิบหกครับ
สิบหกโหถือว่าอนาคตอีกยาวไกลเลย เราเราดีกรีอะไรบ้างครับน้องตอนนี้
เราเป็นแชมป์ประเทศไทยร้อยสี่สิบครับ
อืมร้อยสี่สิบปอนด์
ครับ
ตั้งเป้าอนาคตไว้ยังไงบ้างครับถ้าถ้าผ่านไฟต์นี้ไปได้
ก็ ไปทีละขั้นทีละขั้น
ไปทีละขั้นก่อนนะโฟกัสที่ไฟต์นี้ก่อน
ครับ
น้ำหนักพิกัดเป็นไงน้องไฟต์นี้
ร้อยก็ได้
สบายสบาย
ประมาณ
ร้อยเท่าไหร่ครับไฟต์นี้
ร้อยสามเก้า
ร้อยสามเก้าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเรา
ไม่ครับ
ถ้าประมาณกิโลได้ครับไฟต์นี้
ประมาณหกโล
ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวย
เกียรติกำธรนี่นี่มาไทย
อีก นี่มวยไทยคู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างน้องยกมาสักสองคน
มีพี่ก้องไกลแล้วก็พี่นพรัตน์ครับ
อืมพี่นพรัตน์เกียรติธรก็ถือ ในเป็นมวยดังในอดีตที่ผ่านมาเลย
ครับ
เต็มร้อยไหมน้อง
เต็มร้อยครับ
ไฟต์นี้สภาพร่างกาย
ฟิตเปียเต็มร้อยครับ
คิดว่าจะมีนักมีน็อกไหมกับพี่เพชรมณี
ก็ น่าจะมีครับ
น่าจะมี
ใครพลาดก็มีน้องครับ
ดู เราเคยมาชก อาร์ ดับเบิลยู เอส ไฟต์หนึ่งแล้วกติกา
ครับ
ในรูปแบบสามยกของ อาร์ ดับเบิลยู เอส มันแตกต่างกับมวยไทยห้ายกไงครับ
ก็แตกต่างครับ
แตกต่างตรงไหนครับน้อง
แตกต่างเยอะครับเพราะ ปกติต่อยยกยกหนึ่งก็ไม่ไม่มีอะไร
ดูชั้นดูเชิงนะ
ครับแต่ อาร์ บี เอส ยกหนึ่งก็ใส่กันเลยครับ
ยกหนึ่งต้อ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 งออกอาวุธตลอดเลย
ใช่ครับ
อ่ะน้องอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่รอติดตามเชียร์วันพรุ่งนี้นะครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยครับผมจะทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอแทบโอทอปนี่เป็นเป็นคนจากจังหวัด
อุบลครับ
อุบลอายุไอ โอเคน้องอายุสิบหกใช่ไหมปีนี้อ่ะพูดพูดอะไรกับชาวอุบลแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศหน่อยเนาะ
ครับ ฝากเชียร์ด้วยครับพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับผม
ครับ
ดูร่างกายล่าสุดครับ